สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 26 สิงหาคม 2568 นะ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับที่มีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอบคุณติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะจุดไปนะครับจุดไปนะ8กับ9นะครับ8 9นะ ขอเวลาแป๊บนึง ครับโอเคนะครับตามนี้เนาะขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ